บอกว่าดีๆตั้งดอก
สวัสดีครับ
ตั้งดอก
เขามันชนะ พอลองกับฮักคือเราอย่างไรชนะอย่างไรฮักกัน ฮักลูกพี่ฮักเสียแขกเพิ่นมิตรให้ฮักฮัก
ครับ
มือเลยบ่
แมน
ยายบ่อยู่ยายไปธุระมือซะ
โอเค
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ถามมีแต่คนถามหามันเยอะแยะไปหมด จนต้องประกาศนะครับ มันมาแล้วนะครับมาที่ลุงว่าอย่างไรพี่สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
บักเดพันโทบักเดพันโท บักเดพันเอก เข้ามาใกล้หน่อยตากล้อง คนไหนที่ว่าคน FC เขาถ่ายคลิปมานั่น ซ่อนถ่ายบิ๊กซี่น่ะอันเซเว่นบักเดมวยไส้
นี่ครับ
ผมหันหน้าพี่ตากล้องกับผม แต่หน้ามันเหมือนกันมากแฝดคู่นี้นะไม่เหมือนพงศิริเพชรศิริคนหนึ่งจะหน้าป้อมคนหนึ่งจะหน้ายาว แต่อันนี้หน้ามันเข้ากันหมดนะครับก็ได้แฟนคนเดียวกันคนเดียวกันบ่ลูกหรือคนละคนแต่คนจังหวัด โคราชเหมือนกันนะอำเภอเดียวกันบ่นี่อย่าว่าเถอะเว้ย
บอกว่า
คนละอำเภอบ่ อ๋อแต่ว่าเขาเจ้าเป็นหมู่กันบ่เขาเจ้าเลยติดต่อให้จังซี่บ่ บ่ติดต่อทางหมู่อ๋อบ่แม่มึงจะได้บักนี่พันว่าบักนี่มานี่มานี่มีแต่คนบายบักลาขึ้นอย่างไรผมก็ปกป้องลูกนะ คนถามว่าไอ้แฝดมันไปไหนมันติดผู้หญิงหรือเปล่าติด เด็กหรือเปล่า คนเรามันก็ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงมันเป็นเด็ก เราก็เข้าใจยุคทุกวันนี้14 15 ปีมันก็ธรรมดา แฟนอะไรกูลูก14
17
อ๋อแฟนที่หมู17มันนี่แหละ
เอา
ไล่ๆกันบางอาจจะเขินน้อยๆอาจจะเขินไม่ละลูกเขามีแฟนเขาก็ร้องก็ชื่นชม
เนาะ
ผมก็ชื่นชมนะเขามีแฟนเขารักแฟนเขาแฟนเขาถึงเวลาต่อยเสร็จเขาก็ไปหากันธรรมดา และยุคทุกวันนี้ แล้วมีคนมาพูดให้ลูกผมได้ไง ต่อยมวยเสร็จ
พอร้องแล้วเปล่า
ต่อยเขาร้องสิไปว่องในพวกบองพวกบอง
แม่นอ่ะ
มันว่ายังไงรู้ไหมไอ้แฟนต่อยเสร็จไปหาเมีย7-8 วัน
อันนี้
มันบอกอีกอย่างหนึ่งบักแว่น
อันนี้พ่อร้องเขียนแต่พอผมมัน
เขียนด้วยบักแว่นมันว่าไงรู้วะลองเอ้ย มึงอะช่วย ทักหาไอ้แฝดได้ไหมมันไม่อ่านเฟซอ่านไลน์กูแม่นบ่บักลาทักนั่น ก็มันมาถามกูพอหลองกำลังเสียมวยอยู่ กูบ่เป็นพอมัน มึงพอมัน มึงทักหามันแม่นว่ามันทักหาบักลาบักลาอ่านซื่อๆบ่ตอบ
ครับ
เอาไหมตอบพ่อก็เป็นห่วงรู้ป่ะเอาไหมเอาไหมเด้อบัดนี้
ครับผมต่ออยู่
แล้วต่อยเสร็จก็ อย่าใส่เงินหลาย อันสิ่งที่ดีมานี่ก่อน อันนี้แบบตรงๆอย่าใส่เงินหลาย จัง10,000สมมติว่าค่าตัว15,000 15,000พอลูกพี่บ่หักจักบาทบาทนี้อย่าให้แม่เครื่องนึงจะขอเก็บเครื่องนึงบ่แม่น
เสียบ
15,000บักลาไปจักให้แม่เก็บไว้ให้บักลา เขาบัญชีไว้5,000ก็ได้ ให้แม่จัก7-8,000อีกส่วนหนึ่งเหลือจัก2,000หรือ1,000 3,000บักลาเก็บไว้ใส่รู้บ่อันนี้พ่อหลองสอนให้คิดในทางที่ดี เอาเข้าบัญชีตั้งหากของบักลาไว้อย่าใส่จนฮอด20กันกดออกก็ได้ ให้แม่ไปเกินครึ่งรู้ว่าแม่ก็ต้องมีภาระอีกมีน้องอีกแม่นบ่ลูก สู้กับท่านในมีเฮียนอยู่ อันนี้มึงเล่นเอาเงินไอ้แว่นบอกมันเอาเงินไปหมดแล้วร้องเอ้ยกูไม่ได้ใส่สักบาท นั่นมันตลกอีกแล้วมันตลกอ่ะ บ้านยังไม่มี เฮ็ดเฮียนให้พ่อสุวรรณหลังใหญ่ๆไปเลยพักสัก3-4ห้องกันพ่อหลวงบอกแบบจริงจังรู้บ่ เอาสัญญาพ่อหลวงย่ำไปใส่มาใส่มาเนี่ย ย่าให้พ่อสูเป็นห่วง ทุกคนก็เป็นห่วงมันมานอนอยู่กับแฟน กวาดกันอำลำอำลำบอกแฟนขัดขานี่หัวขวด <laughs> บ่แมน FC พ่อหลวงทั่วประเทศ เขาก็ยังทักหา ฮักลูกพี่ฮักเสียแขกเพิ่นมิตรให้ฮักพ่อแว่นคือพ่อหลวงเนี่ยผมพูดยังไงผมอยากให้มันได้ดีนะสอนมันทุกอย่างรู้ป่ะเนี่ย สอนมันทุกอย่าง แล้วก็รู้จักเก็บเงินจะสิไปเที่ยวอะไร เอาได้มีความรักได้อายุและยุคทุกวันนี้มีได้ชื่นชมรู้ป่ะลูก มีได้แต่ว่า ต่อยเสร็จแล้ว อย่าเกิน7 วัน 5 วันจำไว้4 มื้อ 5 มื้อกลับมาเห็นร่างกายมาทำร่างกายและจะมีรายการชกต่อรู้ป่ะ ลูกพี่เพิ่นก็ไม่ต้องหัวใจเพิ่นเบิ่งกล้องเพิ่นให้พ่อรองสอนความ อย่าทำตัวเหมือนมวยเงินแสนมวยเงินแสนบางคนเขายังไม่ทำตัวพักเป็น10 วัน 8-9 วันบ่เอาดิลูกรู้บ่มึงแปดบางนี่มึงแนบหนากูได้แม่มึง เอาไหม เราแพ้ก็ไม่เป็นไรเขาก็ต้องมีมือชนะ เราตั้งใจซ้อมก็นี่ อย่าลอยไปหาผู้สาวหาเมียหาแฟน มีได้ชื่นชมได้ แต่ว่าอย่าให้เกิน4-5 มื้อบัดนี้เด้อ รู้ป่ะเนี่ย มึงอย่าเกาอะไรบางเนี่ยเกาอย่างนี้อีก มึงอย่าเกาบางเนี่ยมันเกามันชนะ พอลองกับฮักที่เกาอย่างไรชนะอย่างไรฮักกับแฟนให้มีเฮียนมีท่วงเว้าแหละรับตาเรียบแม่มึงเลยบางทีบ่ทำโทษมัน บางทีบ่นไก่ยายไอ้ยายไก่ไว้
ผมครับ
บักนี้
ผมครับ
บักนี้บ่บักนี้
ผมแพ้ได้ยาย
บักนี้ มันแพ้ บักนี้ชนะแล้วบ่
ครับ
สัญญากับยายว่าหยัง
ได้สามตัว
ไก่3 ตัวเมื่อไหนเดี๋ยว
เบ สิงสามขวด
โอเค
มืออื่นครับ
มือเลยบ่
แมน
ยายบ่อยู่ยายไปธุระมือซะ
โอเคนั่น
แต่ว่า มึงบอกยายว่าสมมติจึก ของเดียนมึงได้จึกบ่
บอกครับ
หัวเสียมึงตัวยาย บอกว่าได้ดีตักดอก
ตัวได้ชื่อครับ
ตักดอก โอเค ยายไปกันเด้อ
ไม่ใกล้บันนี้คำแพงอันนี้คือสอนจริงจังได้ที่พอลองสอนนั่นแหละรู้ป่ะลูก พักจะเกินอาทิตย์ที่ละ ตักซีหามือขนมเก็บมาเฮ็ดร่างกายช่วงกำลังจะขึ้นรู้ป่ะแปด แม่นว่าบักลาสิพักแมว10 กว่ามือเขาเจ้าโทษตามโมแมนเด้ เจ้าของยังค่าตัวแค่10,000 กว่าบาทรู้ป่ะลูก เอาไหมทำตัวไหม พระพี่ตากล้องฟังใกล้ๆคือว่า เรื่องเงิน นี่คือมันจุดสำคัญเลย นี่แหละสมมุติว่าได้อาชีพ ตั้ง20,000นี่ไก่แม่หมดเลยแต่เองก็ต้องมี ภาระของเองที่ต้องกินต้องใช้เด็กวัยรุ่นทุกวันนี้ก็ต้องมีซื้อกางเกงซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้า ต้องให้มีบัญชีของตัวเองไว้มีบัญชีไหมลูก มีไป บางทีไปเปิดรู้ป่ะลูก มึงได้หนากูเขาแล้วบางทีมึงเล่นเชิงกูได้มวยใส่กูมึง ไปเปิดบัญชีรู้ป่ะแม่ฟังพ่อหลวงพ่อหลวงอันบอกให้แนะนำสิ่งที่ดีเปิดแล้วก็เขาในส่วนหนึ่งไว้น้ำ ไม่ใช่ว่าต่อยเสร็จ ผ้าแป้นผ้าอย่างไปเที่ยวกินมักแว่น มันทักหาพ่อหลวงมัดมือเลย กูทักไปมันก็ไม่ตอบกูไม่รู้มันไปไหนมันยัง กูไม่ใช่พ่อมัน เขาก็ให้กำลังใจกันไปลูกไปเอาไหมเด้อ สิ่งที่พ่อหลวงสอนมือนี่มีอย่างแน่
มีอย่าพักโดนเรื่องการเก็บเงิน
อย่าพักโดนเรื่องเก็บเงิน แล้วก็ตั้งใจซ้อมแน่ผู้ใดแพ้ก็ต้องเอาไหมความรู้สึกแพ้กับความรู้สึกชนะมันไม่เหมือนกันนะถูกปะลูกเขาก็ต้องชนะ เขาก็ต้องทำร่างกายไหมงวดที่แล้วพลาดไปบ่เป็นหยัง รู้ป่ะ ตั้งใจซ้อมไปลองให้กำลังใจ